พี่น้องเอ้ยจังหวัดอุบลครับผมลม มึงครับ ลมตรงทิศครับลมหนาว
สวัสดีครับ FC สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องบ่าวเจ๋งคนอุบลทุกท่านครับผมครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่ 11 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 ครับ ก็บ่มีหยังหลายครับมื้อนี้พี่น้องครับบ่าวเจ๋งคนอุบลสิพามาเอาลงครับ สอดแจ้งครับมื้อนี้เอาไว้สอดแจ้งครับของฤดูกาล 2564 ครับ นี่ครับ สอดแจ้งอีหลีครับตะวันกำลัง จะโผล่ ขึ้นครับตอนนี้ครับตอนนี้ก็ประมาณ1 โมงครับ ครับตัววาว เอาไว้เบิดขึ้นครับธนูสอดแจ้งครับ นี่ครับวาว170 เซนติเมตร2ห้องครับ ตอนนี้หางพันกันครับคล้องกัน ครับ ธนูที่ใส่ขั้นตัวดี160 เซนครับ ดังสอดแจ้งครับโดยเชือกไนลอนแท้ตาเรือใบครับ ต้องตาเรือใบ เท่านั้นครับเบอร์15ครับ นี่ครับก่อนอื่นบ่าวเจ๋งคนอุบลก็ต้องขออนุญาตเจ้าของสถานที่ ใหญ่ลี่ครับหรือพ่อใหญ่บ่าวนะครับที่เอิ้นกันครับเมื่อวานพ่อใหญ่เพิ่นก็เกี่ยวข้าวอยู่นี่ครับเมื่อวานเนี่ยโอ้ได้ข้าวบักงามนึงครับ ได้บังเลียนว่าวแล้วครับบัดนี้ ครับนี่ครับกำลังเกี่ยวข้าวนี่ครับ ข้าวมีแต่ข้าวงามๆเลย ครับ เอาขึ้นรถ กับพ่อปานนั้น มาเพื่อบ่ให้เกิดการเสีย เวลาครับบ่าวเจ๋งคนอุบลสีสาวแล้วให้พี่น้องให้เบิ่งนะครับบาดนี้มา ครับ สอดแจ้งครับของฤดูกาลที่สอดแจ้งแบบว่าเอาไว้อย่างเป็นทางการครับมื้อนี้ครับ ตอนนี้ลมก็บ่ค่อยแห้งปานใดครับยามเช้าเนาะเต็ม10ผมให้สัก7ครับแต่ก็สามารถได้ยินเสียงธนูดังออกนิดนึงครับแต่ก็เป็นคำฟังได้ชัดเจนครับ ครับแต่เมื่อคืนนี้ดังแห้งครับ ครับเมื่อคืนดังแห้ง เดี๋ยวจะสอลงให้มึงเด้อครับ สลับตัดไปนำนะ นี่ครับหมาก็ยังหักครับหมาก็ยังหักเจ้าของนะหักคนไป ตอนนี้ว่าก็กำลังสีลงพื้นนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาชมกันครับว่าผมสิจับเข้าตัวนี้ได้บ่ครับ โอ้ได้เข้าหลายเนาะพ่อใหญ่ปีนี้เนาะ ได้เข้าหลายเนาะ ตอนนี้ว่าก็ลงซื้อพื้นนะครับ จับเข้าครับ นี่ครับแบบจูบเลย เอามือครับ มือด้านมือเหลี่ยมือดำเบิดครับ เดี๋ยวกำลังกดเข้าครับพี่น้อง
ครับ นี่ครับสภาพตัววาวเฮาสำหรับสองห้อง170เซนครับ สำหรับวาวตัวนี้บ่าวเจ๋งคนอุบลก็แบ่งให้พี่น้องทั้งจังหวัด แบ่งให้พี่น้องทั้งจังหวัดระยองครับระยอง ไปเล่นครับ ไปร่วมกันสืบสานร่วมกันอนุรักษ์วัฒนธรรมเนาะครับเนาะ ครับถ้าเฮาบ่ร่วมกันสืบสานมันก็สาบสูญครับ ครับสภาพตัววาวเดี๋ยวจะถ่ายงานละเอียดนะครับก่อนอื่นบ่าวเจ๋งคนอุบลขอ เว้ารายละเอียดชี้แจงให้ชัดเจนนะครับทุกสัดส่วนทุกเสือกที่ใส่นะครับโอเคครับสำหรับวาวตัวนี้ขนาด170เซนครับเป็นวาวขนาดปีกกลางหนักแข็งครับสามารถเรียนล่มเบาก็ได้จักหน่อยล่มแห้งนี่ก็โอเคครับบ่มีปัญหาครับส่วนเสือกที่เรียนวาว170เซนตัวนี้เป็นเสือกเบอร์3มิลนะครับนี่ครับใส่หางนี่ครับเป็นเทปยิบซ้ำครับ นี่ครับเทปยิบซ้ำ ผมใส่ข้างละ6ม้วนนะครับแต่ตอนนี้จะเหลืออยู่ประมาณข้างละ5ม้วนครับเพราะว่าใส่ได้ปีก่อนครับตัดออกตัดเข่าครับขาด โอเคคือสรุปว่าใส่อยู่ข้างละ6ม้วนครับพอดีเนาะถ้าพี่น้องผู้ใดมักหางยาวก็ใส่ข้างละ8 หา 10ก็ได้ครับนี่ครับ สภาพงานครับ สภาพงานตัววาวลูกน้อยครับ แม่เป็นจั่งใดลูกน้อยก็ต้องกลมกลืนให้ได้คือแม่ครับคันเป็นคนก็หน้าตาพ่อแม่ลูกแหล้วครับหน้าคือกันนะครับ นี่ครับ การมัด ดึงติวขึ้นมานะครับดึงติวขึ้นมานี่ติวใหม่ครับดึงติวขึ้นมาหรือจะดึงติวหน้าตรงขึ้นมาก็ได้ครับนี่คือสูตรใหม่นะครับที่ใส่ครับ ประมาณนี้ ครับ ตัวนี้เป็นไม้พวกนี้ก็ทาสแลกอย่างดีครับ พวกสีอย่างดีกัน พวกสีย้อมไม้ยังก็ได้ครับกันป้องให้เนื้อไม้มันมีคุณภาพครับ ครับ ครับรักษาเนื้อไม้ให้ใช้ได้ดนประมาณนี้ครับ นี่ครับสภาพงานเฮาครับ ส่วนคันสนูนะครับสำหรับวาวนี่170เซนติเมตรครับใส่คันสนูคัน160เซนติเมตรนี่ครับ160เซนติเมตร ประกับไม้ลานอย่างดีครับ ใบครับ นี่ครับ ขนาดใบ12มิลครับใบยาว94เซนติเมตร ครับคันสนู160ครับ นี่ครับ พลาสติกครับ เฮ็ดโดยหัวหวาย ครับ ครับดังสอดแจ้งครับแต่ตัวนี้นี่ใส่เป็น ถักนะครับ ส่วนมากเคราสนูมันจะมักขาดตรงนี้ครับ ต่อให้เราเอากระดาษทรายมาลบเหลี่ยม หรือเอาผ้าเอาหยังมาฮอง เอาเทปมาเคียนครับ ขาดคือเก่าครับ เพราะว่ามันเกิดการเสียดสีครับ ตัวนี้เป็นแนวทางที่ดีที่สุดในที่ผมเฮ็ดมานะครับ พี่น้องครับ ตัวนี้ครับ เป็นอิหยังที่ดีที่สุดครับในการเฮ็ดครับ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งชัดๆครับ ส่วนเชือกที่ใช้นี่ไฮไลท์นี่ครับ เชือกที่ใช้ในการเฮ็ดเคราว่าวเบอร์ใดนี่ครับ ก็กำลังคุยๆออกแล้วครับ ต้องเปลี่ยนใหม่แล้วครับ ครับ <laughs> เพราะว่าเมื่อคืนนี้ลมแฮงครับ ลมแฮงดังเบิดคืนครับ เมื่อคืนนี้ครับ ไนลอนตัวนี้นะครับ ใช้คายเส้นน้อยๆออกแนวนี้เด้อ นี่ครับ เส้นน้อยๆแบบนี้ครับ เส้นหนึ่งจะได้สามเส้นครับ ทบกันมาสองเส้นจะได้รวมกันเป็นหกเส้น ก็เข้าใจอยู่เนาะครับเนาะ ครับ ตัวนี้เป็นไนลอนแท้ตราเรือใบ ต้องตราเรือใบแค่นั้นครับ เบอร์ 16 เบอร์ 15 ครับ นี่ครับ เบอร์ 15 ดังเบิดคืนครับ <laughs> สอดแจ้งครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับ พ่อใหญ่เพิ่นก็ย่างมาเกี่ยวข้าวแล้วล่ะครับ โอเคครับ สำหรับไผเข้ามาแล้ว ถ้ามักคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เป็นสักหนึ่งกำลังใจให้ผมในการถ่ายทำคลิปนี้และคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ